เดอะพรีเมียร์นิวส์ ศึกมันที่เซนต์เจมส์พาร์คค่ำคืนวันจันทร์บอกเลยว่าเดือดสมชื่อ นิวคาสเซิ่ลเจ้าถิ่นเปิดบ้านรับการมาเยือนของหงส์แดงลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2025/26 เกมนี้ช่วงครึ่งชั่วโมงแรกเหมือนหนังคนละม้วน เพราะสาลิกาดงไล่บี้กดดันใส่ทีมเยือนอยู่ข้างเดียว จังหวะใกล้เคียงสุดๆ มาจากลูกโหม่งของแอนโทนี กอร์ดอน แต่ดันข้ามคานไปนิดเดียว แล้วฟุตบอลมันก็โหดร้าย นาทีที่ 35 ลิเวอร์พูลดันมาได้เฮก่อน จากลูกยิงนอกกรอบแบบสุดสวยของไรอันกราเฟนแบร์ค บอลพุ่งเรียดเบียดเสาเข้าไปอย่างเนียนกริบ กลายเป็นหงส์แดงนำ 1-0 ซะงั้น เรื่องมันดราม่าเข้าไปอีกตอนทดเจ็บครึ่งหลัง เมื่อกอร์ดอนพระเอกคนเดิมดันกลายเป็นตัวร้ายเข้าเสียบอันตรายใส่ฟานไดค์ตอนแรกกรรมการแจกเหลือง แต่พอไปเช็ค VAR กลายเป็นแดงตรง งานนี้นิวคาสเซิลซวยเข้าไปอีกเล่น 10 คนตั้งแต่จบครึ่งแรก ครึ่งหลังเพิ่งเริ่มไม่ทันไรหงส์แดงก็มาบวกเพิ่มทันที โกดี้คักโปไหลให้อูโกเอกิติแก้ยิงจบคมกริบลิเวอร์พูลหนี 2-0 แต่บอกเลยว่าเจ้าถิ่นไม่ยอมง่ายๆ นาที 57 บรูโนกีมาไรส์โขกตีไข่แตกให้ไล่มัน 1-2 เกมกลับมามีสีสัน แล้วในนาที 88 แฟนเจ้าบ้านได้เฮลั่นสนาม นิกโป๊ปเปิดบอลยาวจากแดนหลังไปถึงวิลเลียมโอซูล่าที่หลุดไปซัดสวนตัวอลิซองเข้าไปแบบเฉียบทำเอาสกอร์กลับมาเสมอ 2-2 เกมทำท่าจะจบลงแบบแบ่งแต้มแล้วแท้ๆ แต่เดี๋ยวก่อน นาที 90+10 หงส์แดงดราม่าใส่คืน โมซาลาห์จ่ายเรียดเข้ากลาง โซโบสไลข้ามหลอกสวยๆ แล้วบอลไปถึงเจ้าหนูริโอเอ็นกูโมฮา ตัวสำรองกดเต็มข้อด้วยขวา บอลพุ่งเสียบตะข่ายสะใจแฟนหงส์ จบเกมลิเวอร์พูลบุกเชือดสุดมัน 3-2 เก็บ 6 แต้มเต็มจาก 2 นัด ขึ้นอันดับ 3 ของตาราง ส่วนสาลิกาดงยังหาชัยไม่เจอ มีแต้มเดียวหล่นไปอยู่อันดับ 15 โอ้โห เกมนี้บอกเลยใครพลาดเสียดายแทนเพราะมันมันจริง ดราม่าจัดเต็มทุกอารมณ์ เพื่อนๆว่าผลลัพธ์มันยุติธรรมไหม หรือว่านิวคาสเซิลสมควรได้แต้ม คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง เดอะพรีเมียร์นิวส์ ด้วยนะ ใครกดติดตามขอให้หล่อ ขอให้สวย ขอให้เฮงเฮงปังปังกันทุกคนเลยจ้า